โอ้มาแล้วเชฟน้อง
เชฟน้องกินยังไง เชฟวกอ
ต้มต้มสมุนไพร
ใส่บ่ใส่สมุนไพรบ่
นะ
ว่าเหลีย
ใบน้อยหนา
<laughs>
ใบมอน แค่นี้ละ
ไก่อ้วนกว่าเนาะ
ต้มได้การอยู่น้อง อืม หอม
โอ้ เชฟหนองได้อะไรกินครับ ไหนยังกินเนี่ย
ไก่ลาบ
โอ้ลาบไก่
ต้ม สมุนไพร
ต้มพร้อม อยู่ใส่ต้มอยู่ใส่
ที่
โอ้ใส่เตานั่นเลยบ่ อันนี้แจ่วบ่เนี่ย
เดี๋ยว
โอ้เชฟหนอง เดี๋ยวเบิ่งลาบเบิ่งลาบนะโอ้ ไข่มื้อเช้านี่บ่
ไปมาเท่าแล้ว
โอ้ได้หลายเดี๋ยววะ
หลายเลยเนาะ
จาทูนมาแล้วบ่
ตัว เปื่อยมากเลยร่องกระทายอยู่
เอาเพิ่นบ่ได้ไปแลนบ่
ตัว
อืม
ที่อย่างนี้กระทายเอาหนึ่ง
โอ้
ต้ม
มาเด้อพี่น้องเอ้ย อืมง่ายหลายหอมหอมทะลุจอ โอ้ นี่ต้มนะฮะเมนูต้ม เชฟน้องจัดให้นะฮะ เต็มหม้อครับไก่ตัวเดียว โอเค โอ้ เชฟน้องจัดให้นะ เชฟประจำทีมงาน เราเหล็ก เราเหล็กนะจวดเราเหล็กนะโบกโบกนะ
ที่เขาจะแทรกมือไหม
เฮ้ย
ได้ไม่ได้
เอาคือว่าข้าว
ข้าวตอนเย็นตัวนี้
เกียนไหนก็ล่ะโอ้หมอน
อันนี้ไปไทยรอบ
โอ้ขัวพริกความด้วยนะ เอฟ ซี พี่น้องมาแซ่บๆเหมือนกันครับ ข้าวแรง ยังเนี่ยโอ้อ๋อตักใส่จานละ ใส่จานไว้ให้ท่านรองนะครับจานนี้ แนวจวดนี่แนวจวดครับแนวจวดนี่เนี่ยแนวจวดแนวจวด กินข้าวแซ่บ ของ เชฟมันเชฟของเชฟ อืม
สิมันก่อน
น้ำซิมมาแซ่บนี่แล้วเสื้อไม่เสียใจเสียใจ จวดจวดจักบ่ ไปเลือดไหลล่มนะเชฟน้องอะไร
เป๊ก
อ่าฐานเอ๊ะจ้า เออยังมีเสียงเพลงอ่ะ โอ้เจ้ายังเนี่ยกระเทียมป่ะ
เยี่ยมครับนั่นไอ้ร้อง
เทียม
นี่คืออะไรนี่
เจ้าน้ำ
จะได้ก็นั่นนะตามเปิดเป็นเปิดเป็นแนวตามเป็นอะไรรู้ทางไอ้ของคนหน้าคนของหน้าครับ
นี่ครับบรรยากาศ ช่วงเย็นนะบรรยากาศช่วงค่ำช่วงค่ำช่วงค่ำ อยู่ในค่ายนะครับนี่ อันนี้ลงจอดรถฮะ อ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ท้ายคลิปนี้เราต้องฮะ ลงจอดรถนะครับนี่ลงจอดรถ โอ้ มาเฮายัง ลงจอดรถนะครับรถ จ่าเอ็มนะครับ พาเดินดูบรรยากาศนะอากาศเริ่มเย็นนะเย็นนะแต่ยังร้อนอยู่นะครับที่อุดร มันไม่เหมือนใน ที่อยู่จำปาดงนะครับจำปาดงจะ เย็นนะอากาศเย็นนะเวลาเนี้ยหกโมงนิดๆหกโมงทุ่มหนึ่งสองทุ่มนะครับหกโมงทุ่มสองทุ่มนี่จะเริ่มเย็นแล้วที่จำปาดง บรรยากาศ สดๆเรียวๆนะฮะ ก็ฝาก เอฟ ซี นะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับถ้าอยู่ค่ายเอ็มก็จะถ่ายก็ก็แก๊กๆนะครับ ไว้ลงช่องนะครับไม่ให้มันเงียบนะครับก็ฝาก เอฟ ซี รับชมด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะครับท้ายก็ก็แก๊กๆนี่แหละครับกับทีมงานเชฟหนองเขาเนี่ยแหละ พอได้มีคลิปนะครับส่งการบ้าน YouTube นะฮะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้นะครับ ก็อัปเดตเนาะอัปเดตส่วนทาง จำปาดงนะครับก็เร่งงาน เต็มที่นะครับเร่งมือเตรียมงานกันนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับผม วันที่เก้าแล้วก็วันที่สิบนี้นะครับงานใหญ่ของพวกเรารออยู่นะครับ วันนัดพบนะนัดพบนัดเจอกันนะครับคืนสู่เหย้าของหลายๆท่านนะ อย่างเมื่อวานเมื่อวานก็มีตุ๊กติ๊กนะฮะตุ๊กติ๊กเดอะฮีโร่มานะครับผมที่ลานปู่นะเอ็มก็อยู่ ก่อนเอ็มจะกลับอุดรนะตุ๊กติ๊กมาก็เห็นช่วยงานลุง ป้าอยู่นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ตุ๊กติ๊กนะฮะยินดีต้อนรับนะยินดีต้อนรับผม อากาศสดๆเรียวๆ เรโว ร็อกโกเรโวพิลเนอร์นะรถคู่ใจนะเนี่ย บรรยากาศที่ค่ายก็จะประมาณนี้นะ ทีมงานฝั่งนู้นนะก็มีกีฬาเปตองนะเปตองได้ยินเสียงเฮี้ยวเฮี้ยวอยู่นะ ยังไม่เลิกกันนะเปตองนะ เห็นไฟสว่างสว่างนะครับ แข่งขันเปตองอยู่นะ ซูมไปดูเห็นป่ะเนี่ย โอ้เห็นแบบแบบ ก็ฝากนะฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเป็นกำลังใจให้ลุงช่างป้าสวนผักนะครับ ก็เสื้อนะเสื้อเสื้อสวยมากนะห้ามพลาดนะครับแฟนคลับแฟนพันธุ์แท้ เสื้อองค์ปู่นะเสื้อองค์ปู่ร้อยเก้าเก้านะครับ สามารถสั่งซื้อได้ทาง ไลน์ แอด ที พี Skin Official นะครับแอดมินรอตอบลูกค้าอยู่นะครับ ก็เป็นเสื้อพิมพ์ลายนะครับผ้าไมโครอย่างดี มี สามสีนะสีขาวสีเหลืองแล้วก็สีน้ำเงินนะครับ สีขาวสีเหลืองสีน้ำเงิน โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ คิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะครับอยู่ค่ายเอ็มก็จะถ่าย ก็ก็แก๊กๆนะครับเพื่อไม่ให้ช่องเงียบนะครับส่วนศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็ไป ถ่ายที่จำปาดงนะครับไป ทำคอนเทนต์ที่นู่นนะครับไปช่วยงานลุงป้าเตรียมสถานที่นะครับ ก็ใกล้วันเข้ามาแล้วนะใกล้วันเข้ามาแล้ว อีกไม่กี่อึดใจนะครับ อีกไม่กี่อึดใจ เตรียมรับชมบรรยากาศ งานบวงสรวงใหญ่นะของปู่ปาริจิตนะครับผม โอเคนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับขอให้มีความสุขมากนะครับ ทิ้งท้ายกันด้วยบรรยากาศสดๆนะครับ ที่บ้านพักของทีมงานนะครับ